พร้อมแล้วยัง อายัง
เอา
มิงถอยมิง มิง
ใจไหมมิง
โอ้โหโอ้โห มันทำเป็น
เหนื่อยแล้วครับ
เล่นโอลิมปิกด้วย
เหนื่อยแล้วครับ
ผ้าผีเสื้อ เล็กมาลำดับหนึ่ง
ปีนไม่ขึ้นแล้วไม่ได้ซ้อมนาน เป็นผีเสื้อสมุทร อย่าพึ่งก่อนนะปอย กันเชียงกันเชียง
เอาเอาส่วนส่วนมิงส่วนมิงส่วนมิง
ต่อไปท่าลูกหมาตกน้ำท่าน้องภูมิใช่ไหมครับ
ตะกบตะกบ
ใช่ไหมครับท่าลูกหมาใช่ไหมครับ มิงตรงนี้มีมีหินอย่าตีแรงนะเดี๋ยวเดี๋ยวถลอกอีก
น้องมิงขึ้นยัง
จะจะอันตราย ต่อไปปีจะตาย
ไม่มีชูชีพไอ้มิงอ่ะ
ท่าต่อไปท่ากบ
แม่งไม่มีชูชีพเสือก
ภูมิดูท่ากบภูมิ
ตาย
ท่ากันเชียงท่ากันเชียง
คนนี้เขาอยู่ตรงนี้ไม่กลัวหรอก
ท่ากันเชียงนอน
ตรงนี้มีก้อนหินระวังนะเดี๋ยวมันบาดนะ ยิ้วเหรอ ฮะ
อ๋อเอาร่มออกเหรอ
พอยังมีใครต้องไปรับอ่ะ
ไปแล้วเจ๊
งั้นเดี๋ยวให้ เออ ทำแววท้อน เออ
มิงมาแล้วขึ้นมา
มิงมานี่เร็วมาเรื่อยๆเกาะเรือเนี่ย
ว่ายมาเนี่ย
มาตรง
ใส่อย่างนี้หน้า
ยางเนี่ยยางล้อเดี๋ยวให้
ว่าย
หน้า
พี่เขาไปรับ
มาเลย
เป็นอะไรเลยวะ
ให้พี่เขาไปรับเจ๊เจ๊
ไปรับใครบ้าง
ป้าไง เจ๊เหนียว
พี่พาพี่สาวมาคนเดียวได้ไหม อ่าที่มีถังน้ำอ่ะนะ พามาคนเดียวไหวไหม หรือต้องไปช่วย
น้องเม้งมานี่เร็วขึ้นขึ้นเรือแล้ว
อ่าคนเดียวนั่นแหละ อ๋อนี่ไปหมดเลย
ไม่ไหวอยู่แล้ว คุณกระน้ำ
มาแล้วมิง
ผมจะใส่แว่นมาแแว่นแว่นกันน้ำมีป่ะ
เขาไม่อยู่แล้ว
อาเจ้มีป่ะ
เจ๊มี
เจ๊ก็ด้วยใส่กันหมด
ไหนอะหมวยแว่นกันนะเมื่อกี้ไปไหนให้เล็ก
อยู่ใน
ให้ดูบ้างดิ
อเล็กเล็กเอาเปล่า
ฮะ เอาให้พี่เขาเนี่ย
น้องมิ้งก็พี่เขาไปแล้วนะ
เอา
เขาไปแล้วไม่มีใครช่วยแล้วนะ
ต้องแล้วดูไปแล้ว
ฮะ อ่าจับขา
โอ้ยแค่สองเมตรเนี่ยว่ายเข้าไปเลย
ตีขาได้ไว้เข้ามาเนี่ยจับล้อ
เหนื่อยแล้วอะเด เหนื่อยแล้ว
อ่าตีขามา
รถเนี่ยล้อรถ อย่าปล่อยไอ้นั่นนะสีส้มอ่ะ
เหนื่อยแล้วก็ไม่ต้องบอก เอาออกไปอีก
โอ้ยหมดแล้วไอ้เพิ่งเอาตอนขึ้นเลยเฟิร์น
มันตีเข้าอ่ะน้ำ เอ้ยไอ้เล็กไปดูหลานเอาไปเอาหลานกลับมา
เอาไปเฟิร์น
นี่อยู่ต้องเอาเสื้อชูชีพขึ้นมาก่อน
ไม่ทำอะไรครับเล่นกับยานครับ
ไอ้จับเด้
ได้ได้
จับ
ขึ้นมาก่อนมาพัก
น้ำไม่เข้าสนุกเกอร์
นั่งตรงนี้ก่อน
ภารกิจเรียบร้อย
ปล่อยใครจะมุด
ฝากบอยหัวก็ว่ารอดชีวิตกลับมาได้ ไม่เหมือนไอ้พี่เมื่อวาน เกาะถังแล้วสิบเมตรแรกเรียบหมดแรง
ถือว่าเก่งขึ้นมาเถอะมิ้งเก่ง